ไม่เสียงไงใครเคาะประตู
แมงมุมบ้านแกสิชักโอ้ยอุ้ย
<laughs>
เข้ามาทำหอกอะไรตอนนี้คนกำลังจะหลับจะนอนเออ
เคาะตูเพื่อน
เอาบิน
ปุ๊บ จมโอ้โหรอดตายด้วย
ดูนี่ดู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  ไปแล้วนะ
อ่าฮะ
เอ้ยอุ้ยโอ้
มันเกี่ยวของมา
สรุปคือตูไม่รอดใช่ไหมเนี่ยโอ้ยรอดแล้วเว้ย
ไปเนี่ยเพื่อนไปดูปึ๊บปึ๊บอือหือ
เยสนี่มันการปีนขั้นสุดยอดไปแล้วนะเอ้ย
อ่า เอาเอา
จึ๊บจึ๊บจึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ยไม่ถึง
เอา อ๋อปีโคตรเก่งไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พอเอ้าชิบหายบล็อกหมด
คุณคุณดีนอน
ชิบหายว่าจะทำที่สักหน่อยมันทำไม่ได้ โอเคนี่เรียบร้อย เร็วกว่าตั้งเยอะ
ชัว แกจ๋าเร็ว
นี่ครับมาดูกันนะครับเขากำลังจะเอาแกะลงมา
ไม่ลง ทำไงวะเนี่ย
เฮ้ยมันมีวิธีเว้ยดูนี่วิธีที่ทำให้แกะลงมาง่ายๆนะครับตอนแรกหยิบพวกขึ้นมาแล้วเราก็อยู่ตรงไหนวะ
ใช่ไหม อย่างเงี้ย
อึบอึบอึบเดี๋ยวมันก็ลงมาเชื่อดินี่เห็นไหมลงมาแล้ว
โอ้โหไวมาก
โหง่ายดายมากกับการเอาแกะลงมา เฮ้ยใครทุบประตูบ้านใครทุบประตูบ้าน
ไม่มีอ่ะ เบะ
เฮ้ยใครทุบประตูบ้านอุ้ยเอาอีกแล้ว มีมาทุกคืนจริงๆ เฮ้ยใครทุบประตูบ้าน
อุ้ยใครทุบไปใครทุบ
ใครทุบประตูบ้าน เฮ้ย
เยอะ
ใจเย็นไอ้หนู เปิดให้ดีๆก็นี่เปิดให้ดีๆมันจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย คนจะหลับจะนอนเคาะประตูบ้านโอ้โห แบบนี้เราต้องมีมาตรการอุ้ย แมงมุมช่วยด้วย ช่วยด้วยครับช่วยด้วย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 
ตรง เดี๋ยววะ เดี๋ยวนายเอานายหาย
ช่วยด้วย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 โอ้ยไม่ไหวแล้ว
วิ่งไม่ทันเว้ย
โอเค thank you teacher see you again tomorrow goodbye
เออ อาหารไหม เบะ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 
เข้าไป โอ้ยอุ้ย
เหี้ย
เกือบตายเอาเอา
อ๋อทางอากาศอีก
เอาเข้าไปเข้าไป
ทางอากาศเป็นไงเนี่ย
เอาเข้าไปเดี๋ยวจะสอนวิธีให้ดู ง่ายๆนะครับเพียงให้คุณเอาบล็อกไม้มาแล้วก็แปะแปะ จบ
จบเลย
จบแค่นี้
มีใครมีใครเคาะได้แล้วเนี่ย
ไม่มีใครเคาะได้สบายมากว่าแต่เราจะออกไปไงวะ
ฉลาด โอ้นายฉลาดมากนาย
ตอนเช้าตื่นมาเออจะออกไปสูดอากาศสักหน่อยอ่ะ
ป๊อกป๊อก genius
ติด
genius
ทำหน้าจีเนียสเลยทีเดียว